วันนี้โบพาคุณผู้ชมนะคะ มาชมคอนโดมิเนียมในฝั่งของธนบุรีกันบ้างค่ะ และวันนี้นะคะที่โบเลือกพามาชมกันค่ะ กับคอนโดมิเนียมที่มีชื่อว่าลุมพินีวิลล์ราชพฤกษ์บางแวกค่ะ โครงการที่นี่นะคะ ตั้งอยู่ปากซอยบางแวก 74 ค่ะ ที่นี่นะคะเชื่อมต่อถนนหลายสายเลยจะออกเส้นท่าพระจรัญสนิทวงศ์ก็ได้ อย่างในซอยแห่งนี้นะคะ เดินทางง่ายค่ะ คนแถวนี้เขาจะเรียกว่าเป็นซอยจรัญสนิทวงศ์ 13 นั่นเองค่ะ แล้วก็อยู่ใกล้ร้านค้าร้านอาหารค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ ภายในโครงการแห่งนี้จะมีหลายอาคารด้วยกัน แล้วก็มีส่วนกลางที่ค่อนข้างเยอะเลย อย่างพื้นที่สีเขียวค่ะ เขามีสวนสาธารณะขนาดใหญ่ มีมินิมาร์ทด้วยนะคะ ส่วนโดยรอบของที่นี่ค่ะ ก็จะอยู่ใกล้กับ BTS สถานีบางหว้าค่ะ และก็ยังอยู่ใกล้นะคะกับรถไฟฟ้าสถานีสายสีน้ำเงินนะคะ สถานีเพชรเกษม 48 นั่นเองค่ะ ใกล้กับเดอะมอลล์ท่าพระนะคะ แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับซีคอนบางแคอีกด้วยค่ะ โรงพยาบาลพญาไท 3 และมหาวิทยาลัยสยามค่ะ ส่วนห้องที่เราจะพาไปชมกันจะอยู่ที่อาคาร C ตามโบเข้าไปชมกันค่ะ เข้ามาชมในห้องกันค่ะคุณผู้ชมสำหรับห้องนี้นะคะ จะอยู่ที่อาคาร C ค่ะ อยู่ที่ชั้น 2 ของโครงการนะคะ แล้วก็ภายในห้องจะมีขนาด 26.17 ตารางเมตรด้วยกัน มีขนาด 1 ห้องนอนค่ะ 1 ห้องน้ำมีมุมครัวแล้วก็มุมห้องนั่งเล่นไว้ด้วย ห้องนี้จะเป็นห้องเปล่านะคะ แต่ว่าจะมี built-in ชุดครัวของเดิมไว้แล้วค่ะ และก็สำหรับในห้องนะคะ เดินเข้ามาจะเจอกับบริเวณโซนที่เป็นมุมรับแขกก่อนเลยถัดลึกเข้าไปในตัวห้องนะคะ ก็จะเป็นส่วนของพื้นที่ห้องนอนค่ะ ห้องนอนที่นี่จะมีประตูแยกส่วนของห้องนะคะ เป็นประตูกระจกค่ะ แล้วก็มี built-in นะคะ ซึ่งจะเป็น built-in ตู้เสื้อผ้าไว้ให้ในห้องอยู่แล้ว ถัดเข้ามาฝั่งขวามือค่ะ จะมี 1 ห้องน้ำด้วยกัน ด้านในมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ ส่วนห้องครัวนะคะ ครัวที่นี่ built-in ชุดครัวนะคะ จะมีอ่างล้างจานไว้ให้นะคะ แล้วก็มีพื้นที่ว่างที่คุณผู้ชมสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารได้ค่ะ แบบ 2 ขนาดที่นั่ง และก็ยังมีนะคะอีกหนึ่งมุมค่ะ ที่เป็นมุมซักล้างหรือว่าระเบียงห้องนั่นเองค่ะ ซึ่งเราติดตะข่ายกันนกไว้ให้เรียบร้อยอยู่แล้วค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการคอนโดมิเนียม ลุมพินีวิลล์ราชพฤกษ์บางแวก โดยเริ่มต้น จากโรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางแคขับตรงไปยังถนนเพชรเกษมประมาณ 3.2 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพุทธมณฑลสาย1ขับตรงไปอีกประมาณ 3 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนบางแวก ขับตรงตามทางไปเรื่อยๆ โครงการจะอยู่ด้านซ้ายมือครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ EP นี้ที่พามาชมกันนะคะ ต้องบอกว่าห้องนี้ค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทำเลที่น่าสนใจ แล้วก็ราคางบประมาณจำกัดก็เป็นเจ้าของได้ค่ะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้โบด้วยนะคะ ที่ Facebook YouTube และที่ TikTok ของเราค่ะ และแอปพลิเคชันบ้านๆที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ กับแอปพลิเคชันนี้นะคะ ที่เรารวบรวมทรัพย์ให้มากกว่า 2,000 รายการ ทั้งบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมคอนโดมิเนียมอาคารพาณิชย์ค่ะ อยากจะดูทรัพย์ในทำเลไหนทรัพย์ประเภทไหนง่ายเพียงแค่คลิกเดียวเท่านั้นเองค่ะ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง Android และ iOS เลยค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ หมดเวลาของโบแล้วค่ะ คุณผู้ชมต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ